คือถนนที่บอกไว้อายุ 3-4 ปีนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นหิน เป็นแนวเขื่อน แนวเขื่อนถนนนะคะ ที่เขาพยายามกั้นการกัดเซาะทางชายฝั่ง คุณดูเตยทะเลนะคะไอ้นี่ดีมากเลย มันแทงลงในหินนะคะ เนี่ยรากมันอย่างเงี้ย เนี่ยรากมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะแทงลงในหินนะคะ แล้วเวลา น้ำหรือคลื่นมาอย่างเงี้ย มันจะปกป้องไอแนวกั้นเขื่อนตรงนี้นะคะ มูลค่าเป็น ถนนเนี่ยมันก็คือระเบิดจากภูเขา หินจากภูเขาแล้วลงมาทำเป็นถนนมูลค่ามันหมื่นล้าน แทนที่จะเสียหายในช่วงที่ Storm Surge มานะคะ เนี่ยลมปะทะอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะเสียหายประมาณ 200 ล้าน มันก็อาจจะมีการซ่อมแซมแค่ 20,000 บาท นี่คือการป้องกันชายฝั่งที่เราคิดว่าเป็นความหวังนะคะ ต้นเตยทะเล